ผลแดงๆมันจะพลาดได้ยังไง โอ้โห แกะง่าย หอม อร่อย กรอบ
สองกินอะไรอ่ะ
แงะไงเงาะก็เงาะก่อนกินก็ต้องแงะไง โอ้โหหลายแงะเหลือเกินสวัสดีครับคุณผู้ชมครับ พบกับผมครับสองโกเจริญกิจฮะและเห็นผมแบบนี้แล้วเนี่ยแน่นอนครับจะต้องมีผลิตภัณฑ์ดีๆครับที่ได้ขึ้นทะเบียนสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์หรือว่า GI มาให้กับคุณผู้ชมได้ชมกันอย่างแน่นอนนะครับแต่วันนี้ต้องบอกก่อนนะว่า ผมเนี่ยไม่ได้เป็นกูรูตัวจริงแต่ผมอยู่กับผลไม้ที่เรียกได้ว่าผมชอบทานมากและเป็นผลไม้โปรดของคนไทยและชาวต่างชาติหลายๆคนเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นเนี่ย เรื่องของกูรูแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะพามาที่สถานที่แห่งนี้เลยแต่คุณผู้ชมรู้ไหมว่าเรื่องของเงาะเนี่ยผมให้เดาเล่นๆว่า เงาะมีกี่ชนิด ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกระหว่างนี้เคี้ยวก่อน เงาะมีกี่ชนิดคิดออกยังถ้าคิดไม่ออกผมจะบอกให้เงาะเนี่ยมีเงาะโรงเรียนและเงาะโรงแรมเงาะโรงพักฮะสวัสดีครับนายท่านเฮ้ยโหแล้วตลกอะไรกันเยอะแยะเนี่ยมาก็มีเงาะโรงเรียนนี่แหละที่เป็นที่นิยมของคนไทยทั่วประเทศเลยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราบุกมาถึงนี่เลยนะครับผมที่ทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีเราจะมาพบกับ original กับเงาะทองผาภูมินั่นเอง เงาะทองผาภูมินะครับหรือชื่อภาษาอังกฤษคือทองผาภูมิรัมบูตันเป็นเงาะพันธุ์โรงเรียนผลค่อนข้างกลมเล็กเปลือกบางมีสีเหลืองปนแดงขนค่อนข้างสั้นสีเขียวตองอ่อนเนื้อหนาหวานล่อนกรอบไม่ฉ่ำน้ำเมล็ดเล็กซึ่งปลูกในพื้นที่อำเภอทองผาภูมิอำเภอไทรโยคอำเภอสังขละบุรีและอำเภอศรีสวัสดิ์ของจังหวัดกาญจนบุรีนั่นเองครับ และตอนนี้ครับผมพาท่านผู้ชมมาที่สวนเงาะของพี่นารีคนขยันที่ปลูกเงาะทองผาภูมิและเลื่องชื่อเป็นอย่างมากเพราะเงาะในสวนของพี่นารีนั้นเป็นที่ต้องการของทุกคนเลยล่ะครับเราไปดูกันดีกว่าครับว่าพี่นารีมีเคล็ดลับอย่างไรโอ้พี่นารีผมตื่นเต้นมากเลยเพราะว่าเพิ่งเคยเห็นต้นเงาะจริงๆครั้งแรกในชีวิตอยากให้พี่นารีเนี่ยเล่าให้สอนและคุณผู้ชมฟังหน่อยครับว่าที่มาของสวนแห่งนี้ความเป็นมาเป็นไปยังไงครับ
เดิมจริงๆนะคะจะเป็นสวนยางพาราค่ะแต่ทีนี้ยางพาราแบบมันมีกลิ่นเหม็น
ครับ
ก็เลยตัดทิ้งแล้วก็เอาเงาะเอาทุเรียนมาลงค่ะ
ครับผม ปลูกได้นานหรือยังครับ
ปลูกได้ประมาณ 13 ปีค่ะ
ทำไมถึงเลือกปลูกเงาะที่นี่ครับ
เพราะว่าที่นี่ดินที่นี่ปลูกเงาะแล้วทำให้รสชาติมันอร่อยค่ะ มันได้เนื้อแห้งหวานร่อนกรอบอะค่ะ เหมือนดินเราแห้งกว่า ผลไม้ก็เลยอร่อยค่ะ
โอ้ยผมเห็นเนี่ยผลดกมากเลยนะเคล็ดลับการดูแลที่จะทำให้ผลดกๆอย่างนี้ไงครับสำหรับเงาะทองผาภูมิ
ของเรานี่จะเน้นไปทางปลอดสารปลอดเคมี
อื
ก็คือเน้นคุณภาพให้ผู้ที่บริโภคปลอดภัย
ม ครับ
ค่ะ
ครับผมเราสามารถเด็ดทานจากต้นได้เลย
ได้เลยค่ะ แกะได้เลย
เนาะ
แกะตรงนี้ได้เลยค่ะ
โอ้อันงั้นเดี๋ยวผมแกะเลยนะเพราะว่านี้เดินผ่านเนี่ยผมแกะไปหลายลูกแล้วนะครับผมที่แหว่งๆไปนั่นคือฝีมือผมเองฮะนี่นะโอ้โหแล้วดูดิ
ค่ะ <chuckles> <chuckles> ค่ะ
เฮ้ยแล้วเปลือกแกะง่ายด้วยนะ
ค่ะ
ปกติผมเนี่ยสังเกตเนี่ย
เปลือกบางค่ะ
เออใช่นี่อันนี้เปลือกบาง
ค่ะ เปลือกบาง
มันแกะง่ายมากเลยนะคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะดูสิเท่าที่ผมเคยเจอมาเนี่ยแกะออกมาเนี่ยมือนี่จะเละเลยเพราะ
ค่ะน้ำจะพุ่งเลย <chuckles>
น้ำพุ่งเลยอันนั้นถือว่ามันไม่ค่อย
อันนี้เป็นเอกลักษณ์ของเงาะทองผาภูมิค่ะ
ความรู้สึกที่ได้ขึ้นทะเบียนสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์หรือว่า GI พี่รู้สึกไงบ้างครับ
ภูมิใจค่ะ ภูมิใจที่ว่าเงาะทองผาภูมิมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองค่ะ ก็คือว่าใครมาได้ชิมได้ก็รู้เลยว่าอันนี้คือเนี่ยผลแบบนี้ลูกนี้เป็นเอกลักษณ์ของเงาะทองผาภูมิไม่มีใครเลียนแบบได้ค่ะ
นะครับผมพี่นาลีครับโอ้โหอยู่ในสวนนี่โอ้โหมีหลายต้นมากเลยอะครับกว่าจะมันจะโตมาถึงสูงประมาณนี้ฮะเราต้องรอถึงเป็น10 ปีป่ะครับหรือว่ามันแค่ระยะเวลาไม่นานก็
อ๋อ ไม่นานค่ะ 2 ปีครึ่งนี่ก็เริ่มออกดอกค่ะ แต่มันยังเล็กอยู่ แต่ถ้าจะให้ได้ผลก็คือ 3 ปี 4 ปีค่ะ
ผมจะบอกคุณผู้ชมว่าเอาจริงๆเนี่ยพอหันกลับไปมองพี่นาลีต้นเงาะเนี่ยถ่ายรูปสวยเหมือนกันนะอารมณ์แบบว่าต้นแบบซากุระญี่ปุ่นอะไรเงี้ยแล้วเขามีผลสีแดงด้วยเนาะแล้วก็ใบไม้สี
ค่ะ แดงเขียวสลับกันค่ะ
มีนักท่องเที่ยวมาถ่ายรูปมีอะไรเยอะไหมฮะ
มีค่ะ ถ้าก็เพราะเราทำเปิดสวนใช่ไหมคะ ที่นี่ทำเป็นแบบเปิดสวนก็จะมีนักท่องเที่ยวมา แล้วก็มาซื้อ แล้วก็มาไลฟ์สดขายกันตรงนี้ แล้วก็ถ่ายรูปค่ะ
ไลฟ์สดขายเลย
ใช่ค่ะ
เรียกว่าสดจากสวน
ค่ะ แกะให้ดูแล้วก็ชิมให้ดู แล้วก็ไลฟ์สดกันเลยค่ะ
โอ้โห อ่ะทีเนี้ยมาถึงเรื่องของการเก็บเกี่ยวบ้างครับพี่นารีครับเรามีวิธีการเก็บเกี่ยวยังไงครับ
ค่ะ ของที่ไร่เนี่ยคือการจริงๆการเก็บเกี่ยวเงาะของเราเราจะดูแลเป็นพิเศษเพราะขนเงาะมันจะนุ่มแล้วมันช้ำง่าย
ครับ
คนที่ซื้อไปเอาไปขายจะอยู่ได้ไม่นานมันก็ช้ำมันก็จะเหี่ยวใช่ไหมคะของที่ไร่ก็คือจะต้องมีผ้ารองแบบตัดลงใส่ผ้าเขียวๆค่ะ
ครับ อืมฮะ
ตัดลงใส่ผ้าแล้วก็มาล้างทุกลูก
ครับ
ล้างพวกราพวกอะไรเงี้ยค่ะ ล้างก่อนที่จะส่งต่อค่ะ
ทำความสะอาดให้ก่อนด้วย
ใช่ค่ะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วครับคุณผู้ชมครับแล้วเราก็ได้มาแล้วครับนี่คือเงาะทองผาภูมิ เมื่อปีพ.ศ. 2513 นายธงชัยโสมทองหรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่าหมอธงเป็นคนสุราษฎร์ธานีแต่ได้ย้ายถิ่นฐานมาตั้งรกรากที่อำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีและในปี 2520 ได้นำกิ่งพันธุ์เงาะจากอำเภอนาสารจังหวัดสุราษฎร์ธานีมาปลูกที่บ้านหินแหลมตำบลท่าขนุนอำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีต่อมาเมื่อเงาะได้ผลผลิตปรากฏว่าเงาะได้มีลักษณะผลค่อนข้างกลมขนสวยเปลือกบางเนื้อหนาหวานร่อนกรอบไม่ฉ่ำน้ำเมล็ดเล็ก เป้าสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีจ้า อืม <laughs> อ่าใช่ใช่ใช่
แหมกำลังทำงานกันอยู่ <laughs> กำลังทำงานอยู่เลย พี่เป้าครับผมวันนี้ผมบุกมาถึงสวนเลยแต่ขอคุยเรื่องเกี่ยวกับการวางขายสำหรับเงาะของที่สวนของพี่เป้าหน่อยครับวางขายที่ไหนราคายังไงบ้างครับ
ครับ อ๋อ อ๋อ วางขายหน้าร้านอย่างเดียวเลยค่ะ
อ่า
แล้วก็มีคนมารับ
อืม
คนรับก็ส่งค่ะ
ครับผม
เออใครโทรมาก็ตามคำสั่งเขาสั่งเอา100 โล50 โล20 โล ก็ตามนั้น
ตามออเดอร์
ตามออเดอร์ใช่ค่ะ
นะครับผมช่วงไหนที่เงาะแก่
ช่วงนี้แหละค่ะ
เดือนนี้เลย
เดือนนี้แหละค่ะ
มิถุนาช่วงพฤษภามิถุนากรกฎา
ใช่ใช่จะมีเงาะแก่อยู่ช่วง3 เดือนเนี่ย
ปริมาณมากน้อยขนาดไหนครับ
ปีนี้มันร่วงไปเยอะคงจะได้ไม่มากเท่าไหร่
ครับผม
สามส่วนร่วงไปสองส่วนเหลือส่วนเดียวอะ
ก็ประมาณ
ฝนมันหนักเกิน
7,000 กว่าตัน
เอางั้นเลย
ศัตรูพืชวัชพืชหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันมารบกวนผลงอกของเราเรามีวิธีการดูแลไงพี่เป้า
อ่า ก็เนี่ยน้ำส้มผลไม้ฉีดไล่
อ๋อล่ะ
อ่าแล้ว
โอ้เรียกว่าครอบจักรวาลเลยนะ
ได้แล้วก็เป็นเชื้อราโคนอะไรพวกนี้ก็ใช้น้ำส้มผลไม้ราดเอา เออรักษารากด้วย
เรียกว่าปลอดภัยทั้งผู้ผลิตและผู้บริโภคด้วย
ใช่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 
เงาะทองผาภูมิต่างจากเงาะที่อื่นอย่างไร
ค่ะ เงาะทองผาภูมิต่างจากที่อื่นยังไงเหรอเพราะว่ารสชาติจะดีแล้วก็จะหวานกรอบ
อืม
จะไม่น้ำไม่มีน้ำ
อืม
มันจะแห้ง
ครับ
เม็ดจะเล็ก แล้วก็กรอบหวานเนี่ยอร่อย เพราะว่าตรงนี้มันอร่อยตรงนี้
ครับ
สำหรับปี 2565 นี้นะคะ ในช่วงของการลงพื้นที่เพื่อไปดูซิว่าสินค้า GI ที่อำเภอไหนจังหวัดไหนมีศักยภาพเนี่ยเราก็มีแผนเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็ลงพื้นที่กันทุกเดือน ยกตัวอย่างเช่น เงาะทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี หรือกระจูดเมืองแกลงนะคะ จังหวัดระยอง เป็นต้นค่ะ
จากเรื่องบังเอิญสู่พืชเศรษฐกิจที่สร้างรายได้ได้มากมาย ทรัพย์ในดินที่ทรงคุณค่าสู่การต่อยอดได้อย่างไม่มีที่สิ้นสุด จนได้รับการขึ้นทะเบียนสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ หรือว่า GI น่าเสียดายครับคุณผู้ชมวันนี้เวลาหมดลงเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่สำหรับครั้งหน้าผมและกรมทรัพย์สินทางปัญญา จะพาคุณผู้ชมนะครับไปพบกับผลิตภัณฑ์ดีๆ ที่ได้รับการขึ้นทะเบียนสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ หรือว่า GI เป็นอะไรที่ไหนนั้น ฝากติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ